ทีมไฟครับ ทีมสร้างไฟ กับ ชาวบ้านติดธงครับ วันนี้อยู่กับพี่น้อย ฝ่ายประดับธง
ประดับธง
ฝ่ายประดับธง
ไปกินข้าว
เนี่ย ประดับธงอันนี้กินข้าวแล้วป่ะนี่
กิน
โอ้ย
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ
โอ้ยครับได้ท้อง
น่าเห็นไหม เขาเรียกกินข้าวแล้ว
เตรียมสถานที่ครับ ตอนนี้ก็ ทีมไฟกำลังไล่มาจากทางเขาครับ ประดับไฟมาจากทางเขา ตอนนี้ ประดับมาเรื่อยๆครับ นี่มีงานมืดมือครับ เตรียมขึ้นไฟปาล์ม จุดนี้มองตั้งไฟปาล์ม วันนี้โต๊ะรับแขกครับ โต๊ะรับประทานอาหารครับ สุดไปทางหลัง จะได้ละแม่
ไปเก็บบักถั่ว
มีอยู่บ่
นั่นเด้ เรียกว่ามีอยู่มันว่า
บ่
อ่ะ ผักหลายแฮงอยู่บ่ล่ะ
สวนหย่อมรัตนาภรณ์
มันจะขึ้นมือถือมือถือ
ดูหญ้าหมดแล้ว
บอกพ้นพ้นนะ
ชน
ฟังว่าพ้นนะเขาบอกว่าพ้นนะ
โอ้ยได้มองอยู่ล่ะ
มองอยู่ล่ะ รถอย่างนั้นรถตู้บ้าน
สุดยอดเลย
จอดมองนอนพอดีเลยอะครับ
ได้มองนอนพอดีเลย
<laughs>
ฮอดแล้วล่ะ
ใกล้มองร้อน ต่ำลงนะครับ แกต้องได้ประมาณสัก15คลิปไปอย่างหน่อยครับ
ต้อง วันงานเหรอ ลงวันงานอ่ะประมาณ30ได้อยู่30วันที่30น่ะเดี๋ยวจะทำลายสถิติ
สรุปแล้วมีหมอลำนะวันที่30 นี้
ใช่ใช่มีหมอลำ
ไอ้ที่พ่อครับอันนี้บอไอ้
มีหมอลำ
แม่คุ้มเซิงบอนักร้องศิลปินคนนี้เขาจะขึ้นเวทีไหม
เดี๋
รอเซอร์ไพรส์
ยวคุยกับพ่อเอกก่อน
คอย คือพ่อเอกคนบอ
ถ้าพ่อเอกเป็นแดนเซอร์นี่คือ
พ่อได้เห็นชุดเหลืองหรอบ่
เห็นแล้วแล้วใส่ไปไหนหรอกมันใส่สุดผ่อน
ต้องใช้ชุดพ่อเนาะ
พ่อตัดมาสองสุดนี่ใหญ่เลย
มีนี่ซ้ำนี่มีบอ
มี
โอ้
ใส่ได้เจ้า
ซ้ำ
โอ้ยาเลย
ใส่ได้
พ่อสร้างทุนซ้ำพ่อสร้าง
โอ้บอบอบอ
ลองบ่
บอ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 
โอ้ยอยากเห็นพ่อสร้างใส่ชุดหมอลำแหม
บอบอจะขามบอจะขามสายไปพุ่น
โอ้ใส่ซื่อๆแหม
นี่เอามาทำอยู่นี่
เออ
สวยมากเลยนะ
นะครับสรุปแล้วงานนี้มีหมอลำแน่นอน
พอสั่งเบิ่งบ่ พอสั่ง
เบิ้
มีหมอลำ
เบิ่งบ่
งศิลปินคุ้มเซิงสิอาทีสิขึ้นเวทีบ่ครับพี่น้อง
บ่ได้ขึ้นดอกวงใหญ่เพิ่นนั่น
บ่เนี่ยเด้อเขาอันนี้เนาะ
เพิ่นจัดสคริปต์
รับเชิญพ่อการชัย
แต่ว่า
รับเชิญ
ถ้าพ่อสร้างขึ้นฉากโอ้ถ้าพ่อเอกขึ้นฉากล่ำมากก็สิได้เอาชุดมาให้เราใส่
พ่อเอกแล้วสิขึ้นเดี๋ยวเรา พ่อเอกน่าจะขึ้นอยู่
อาจจะมีเซอร์ไพรส์
แม่นอายุสบายพี่น้องมาเบิ้งครับ
อาจจะมีเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวให้เบิ่งชุด
เบิ้งชุดโดยชูชุดครับพี่น้องมาดูชุดการทำงานนี้
ปาด
นี่ครับบุกรถศิลปินหมอลำคุมเซิงครับผม
ศิลปินดัง
ศิลปินดังแห่งยุคนี้ครับ
นี่ว่าจะเอาละใส่ชุดนี่ อันนี้ใหญ่มากนะ
ป๊าด
โอ้เหลื่อมมาพี่น้องครับให้กว่าปีกไม่ทับเหลื่อมขนาดเลย
นี่ชุดใหญ่
โอ้นี่สวยมากเลยครับพี่น้องครับ
ป๊
โอ้
นี่ตัดเพิ่งใส่ครั้งเดียว
าด
ไอแบบราคาแบบนี้มันหลายป่ะครับ
ประมาณ 30,000
30,000
ป๊าด
ทั้งมีหมวกมี
รวมเพชร ไม่อันนั้นไม่รวมอันนั้นหมื่นกว่านี่
ไม่รวม
อันนี้หมื่นกว่าพวก
เพิ่มอีก
ใช่
ชุดนี้มาถือว่ามีอันนี้แล้วก็กางเกงเป็นบ่
อืม
ใช่มีกางเกง
โอ้
ประมาณ 30,000
อืม
โอ้ยพ่อพี่เอ้ย
ป๊าด
ก็อันนี้
อ๋อคือนี่ชุดของเราคือ30,000ใช่ไหม
นะ ชุดเดียวนะ
ชุดเดียว
อันนี้ประมาณ30,000
โอ
โอ้
อันนี้สีแดงกับสีน้ำเงินครับผม
้
บา
นี่ชุดใหญ่นะ อันนี้ใส่ข้างเดียวเหมือนกัน
คนครับเหลื่อมมากๆคนนะพี่น้องครับ
ป๊าด
อ๋อ
ตัดใหม่ซื้อ
เหลื่อมมากๆคือเพชรอีดี
คือเพชรอีหลีเลย
เงินคือเพชรอีดีครับ
ให้จะ
หนักอยู่นะ
ความเห็น
ป๊าด
ความได้แบบได้จับใกล้ชิดขนาดนี้ครับชุดเพชร
อันนี้ เจ้าเสื้อบ่ อันนี้เพชรปลอมนั่นนี่
เพชรปลอม
ถ้าเพชรจริงนะแสนกว่าชุดหนึ่ง
มันเพชรอีหลีนี่คือมันเป็นเราสามารถขายได้ไหมอ๋อคิดตันแท้
ไม่ คิดตั้นแท้ คิดตั้นแท้
คิดตันแท้มันจะ
อ๋อ
แต่มันไม่ได้ขายเหมือนนั่นนะ
บอก
คิดตั้นแท้
มัน
คือมันไม่ลอกไม่อะไร
มันไม่รอด
ไม่รอดไม่ไร
แต่พวกนี้ติดไว้ได้ปีสองปี
นั่นหลอกมันรุดบ่
ใช่มันลอกออก ปีสองปีถ้าซักบ่อยๆมันก็ลอกแต่ถ้า
โอ้ มีความ
อืม
คิดตั้นแท้เนี่ยไม่ลอก
รู้ใหม่ สำหรับผมนะครับเพราะว่าไม่เคยแบบไม่เคยเข้ามา
อืม
พวกนี้ก็หมื่น
ครั้งแรกเลย
ลงเรื่องลวงลึกกับชุดหมอลำขนาดนี้
กว่านะ พวกนั้นก็หมื่นกว่า
โอ้
ป๊าด
เกือบรวมสุดสองสุดแล้วก็รวมประมาณ 6-7
เดี๋ยวพ่อเคยใส่ชุดแพงสุดเท่าไหร่ครับเคยตัดใส่
เกือบแสนถึงบ่
บ่เคยใส่สุดแท้
บ่อืม
เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนบ่อยเนาะ
เปลี่ยนบ่อยแม่นบ่ครับ
บ่ มีเงินอีกอย่างหนึ่ง มันแพงโพดไหมแสนกว่าเลยโอ้ไม่ไหว
อ๋อ
แสนกว่าเนาะ
ไม่ไหว
เขาต้องตัดหลายเนาะ
ใช่
ตัดหลายตัดทุกปี
ถ้าสมมติว่าแสนกว่าก็จริงแต่ว่า ปีหน้าจะตกเปลี่ยนแต่ใส่ชุดเก่าอะไรได้เขาก็แกะคิดตันออกไปใส่ชุดใหม่
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ๋อ
ถ้าคิดตันแท้นะ
อ๋ออ๋ออ๋อเห็นไหมพี่น้องคิดดูว่าถ้าอย่างน้องอุ๋งอิงนี่คือถ้าจะชุดไปซ้ำกันเลยพี่น้องค่าใช้จ่าย
โอ้โห แต่ชุดผู้หญิงจะไม่แพงเหมือนผู้ชายเพราะคิดตัน
อ๋อ
อืม
มันน้อย
อ๋อ
อ๋อ
คิดตันมันน้อย
อ๋อ
แต่ผู้ชายมันคิดตันมันรายละเอียดเอา คิดตันอะผู้ชายมันเยอะ
อืมฮึ
อื มรายละเอียดต่างกัน
ใช่
ก็มากมายสำหรับผมพี่น้องครับ
บึ
อืม
ผู้หญิงไม่แพงผู้หญิงไม่แพง
ผู้หญิงไม่แพง
แต่ก็เป็นหมื่นเหมือนกัน
อืม
แต่ผู้ชายโอ้ย อันนี้ไม่รวมกางเกงนะ
เอานี่30,000บาทลงเก่งบ่
รวมแต่ว่า
อ๋อ
เพชรมันทั้งเสื้อทั้งกางเกงไงมันเยอะ
ครับ
อ๋อ
นี่เนี่ยปะไอ้นี่แดนเซอร์เจ้านี่นี่แดนเซอร์นี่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 ครับ
ผู้ใด
พูดน่ะแดนเซอร์น่ะ
<laughs> ว่า
อันเจ้าขึ้นแล้วขึ้นนี่อันนี่ นี่ เขา
<laughs>
ยังไม่ใส่เลยเนาะ
ที่ไปอันโรงพยาบาล
ลงมา
ไปเยี่ยมพ่อใหญ่
ครับ
พ่อจ๊ะพอไปชุดเจ๋งเลย
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม คลิปทางสบาย
เอา
จบครับขอบคุณและสวัสดีครับ